XYZ Dragon Cannon มีอัปเกรดแล้วกลายเป็น XYZ Hyper Dragon Cannon สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับก็มีการ์ดเป็นแบบภาคต่อนะครับผมคล้ายๆกับที่ทำของยูเบลไปนั่นแหละเนาะถ้ามันมีการ์ดอัปเดตที่พอจะทำเป็นสักคลิปหนึ่งเพิ่มเติมได้อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมก็จะทำมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับโดยวันนี้จะเป็นซีรีส์ของ XYZ นะครับผมซึ่ง XYZ Dragon Cannon อะไรพวกนี้ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมน่าจะรู้จักกันมาอยู่แล้วนะครับซึ่งดั้งเดิมเนี่ยซีรีส์ของมันผมเคยทำไว้2 part นะครับอันนี้ชี้ทางก่อนได้เลยเผื่อท่านผู้ชมไปหาดูต่อได้นั่นก็คือพวกแบบ ABC Buster Dragon นะครับหรือ XYZ Dragon Cannon V2C อะไรพวกนี้นะครับทำไว้หมดแล้วเนาะอันนั้นน่ะเป็นเวอร์ชั่นเก่าที่เราเคยเห็นมาตั้งแต่ของภาค 1 ภาค GX ภาคอนิเมะที่มีการเสริมเติมเข้ามาอะไรแบบนี้นะครับแล้วทีนี้ตอนนี้มันจะมีเซตการ์ดเซตใหม่ที่เข้ามาครับผมเซตการ์ดนั้นจะมีชื่อว่าแพ็ค Duelist ผู้เปล่งประกายครับซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยไอเซตการ์ดของแพ็คนี้เนี่ยมันจะมีพวกการ์ดหลายแบบนะครับแต่ว่าหนึ่งในนั้นที่มีการเพิ่มการ์ดที่เป็นอัปเกรดตัวของพวก XYZ มาเนี่ยก็จะมี Monster Card อยู่ทั้งหมด 5 ตัวด้วยกันครับที่มีเอฟเฟกต์มีเรื่องราวอะไรพวกนี้ที่มันเกี่ยวข้องกับพวก XYZ Dragon Cannon นะครับซึ่งตอนแรกกะว่าจะทำคลิปนี้ก็เอา 5 ใบที่อัปเกรดมานี่แหละทำคลิปนะครับแต่ทีนี้ผมจำได้ว่าผมยังไม่เคยทำพวกการ์ดเวทมนต์กับดักที่เกี่ยวข้องกับพวก XYZ Dragon Cannon นะซึ่งถ้าเอาเป็นเอฟเฟกต์ที่เกี่ยวข้องกับไอ้พวกนั้นน่ะมีอยู่แค่ 2 ใบครับผมซึ่งสังเกตง่ายๆว่าพวกการ์ดที่มันนอกเหนือไปจากนั้นก็จะเป็นการ์ดที่ว่าด้วยเรื่องมอนสเตอร์ธาตุแสงเผ่าเครื่องจักรอะไรแบบนี้ซึ่งก็เข้า category ของไอ้พวกมอนสเตอร์เหล่านี้เนาะซึ่งการ์ดที่ยังเป็น scope กว้างแบบนั้นผมก็ตัดไปก่อนกันแล้วกันนะครับเอาการ์ดที่เป็นเกี่ยวข้องกับพวก XYZ โดยเฉพาะเลยก็จะได้การ์ดเวทมนต์มา1ใบการ์ดกับดักมา1ใบเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็สบายๆนะครับผมการ์ด7ใบเท่านั้นครับถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรู้จักกันทีละใบเลยว่าการ์ดใบไหนที่มันมีการใส่เข้ามาบ้างณจุดๆนี้ครับผมโดยการ์ดใบแรกเลยนะครับผม X Cross Cannon ครับ X Cross Cannon เป็น Monster Effect ธาตุแสงเผ่าเครื่องจักรเลเวล4พลังโจมตี 1,800 ป้องกัน 1,500 ซึ่งการ์ดใบนี้เนี่ยมันก็อ้างอิงมาจากตัว X Head Cannon นะครับสังเกตได้อย่างหนึ่งว่าไอตัวเก่าเนี่ยเป็น Monster ธรรมดาแต่ว่าตัวนี้เป็น Monster Effect แล้วด้วยนะครับอ๋อแล้วก็ลืมบอกไปว่าไอการ์ดชุดนี้ที่มีการอัปเดตใน Duelist Pack ที่บอกไปเมื่อกี้นะครับเท่าที่ผมเช็คจากเว็บ Database นี่คือเพิ่งวางขายปี 2024 เดือน 5 แล้วก็วันที่ 25 นะหมายความว่าเพิ่งมาเร็วๆนี้เลยครับจะสังเกตได้เลยว่าการ์ดที่ผมขึ้นให้นี่ยังเป็นการ์ดชื่อภาษาญี่ปุ่นอยู่เลยเนาะน่าจะยังหาการ์ดชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้นะครับกลับมาที่เอฟเฟกของเจ้าตัวนี้หน่อย X Cross Cannon นะครับผมจะเป็นมอนสเตอร์ที่มี2เอฟเฟกด้วยกันครับโดยแต่ละเอฟเฟกนั้นสามารถใช้งานได้เพียงเทื่อละครั้งเท่านั้นเอฟเฟกที่ 1 เลยนะครับผมก็คือถ้าหากว่าบน field ของเรามี Monster Union หรือ Monster Fusion ที่เป็นธาตุแสงเผ่าเครื่องจักรอยู่นะครับผมเราจะสามารถอัญเชิญ X Cross Cannon ตัวนี้จากบนมือลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับซึ่งแน่นอนว่าถ้ามีการ์ดใบนี้ผมคงเอาไปใส่รวมกับพวก XYZ Dragon Cannon นะครับคือเป็นการ์ดที่เอาไว้เสริมกับ deck เก่าได้ว่างั้นเถอะเนาะส่วนเอฟเฟกที่ 2 ของการ์ดใบนี้นะครับคือใช้งานตอน main phase ของเราให้เราเลือก Monster Union 1 ตัวที่เป็นธาตุแสงเผ่าเครื่องจักรจากใน deck เอามาสวมใส่ให้กับการ์ดใบนี้ซึ่ง Monster Union ธาตุแสงเผ่าเครื่องจักรก็คงไม่พ้นไอตัวเก่าอย่างพวก X-Head Cannon หรือไม่ก็ Z Metal Caterpillar นะครับหรือกระทั่งว่าไอตัว Y ตัว Z ที่เป็นตัวใหม่นะครับมันก็เป็นมอนสเตอร์ที่มีเอฟเฟกต์ Union เหมือนกันครับผมก็ดึงไอ้พวกนั้นน่ะที่เป็นตัวใหม่เข้ามาสวมกับตัวมันได้ โดยใดๆก็ตามเมื่อเราใช้เอฟเฟกต์นี้ใน turn นั้นนะครับผมเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์จาก Extra Deck ได้เฉพาะตัวที่เป็นธาตุแสงเท่านั้นนะครับซึ่งอันนี้ก็คาดเดาได้อยู่แล้วนะครับว่าไม่ส่งผลอะไรเพราะว่าไอตัวมอนสเตอร์ฟิวชั่นจาก Extra Deck ที่เราจะอัญเชิญมา มันก็คงเป็นมอนสเตอร์ธาตุแสงนั่นแหละนะ แล้วตัวต่อมาเลยนะครับผม Y Dragon Earhead ครับ Y Dragon Earhead เป็นมอนสเตอร์ Union ธาตุแสงเผ่าเครื่องจักรเลเวล 4 พลังโจมตี 1,500 ป้องกัน 1,600 โดยเอฟเฟกที่ 1 ของมันเลยนะครับ ถ้าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จปุ๊บ ให้เราเลือกมอนสเตอร์เลเวล 4 1 ตัวที่เป็นธาตุแสงเผ่าเครื่องจักรจากบนมือหรือจากสุสานเอามาสวมใส่ให้กับการ์ดใบนี้ได้เลยครับ โดยใน turn ที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกนี้ของเจ้า Y Dragon Earhead นะครับ เราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์จาก Extra Deck ได้เฉพาะตัวที่เป็นธาตุแสงเท่านั้น และเอฟเฟกที่ 2 ของมันนะครับผมคือ turn ละครั้งให้เราเลือกใช้งาน 1 ใน 2 เอฟเฟกนี้ครับเอฟเฟกที่ 1 เลยคือเลือกมอนสเตอร์เผ่าเครื่องจักรที่อยู่บน field ของเรา 1 ตัว หลังจากนั้นเอาการ์ดใบนี้ไปเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ตัวนั้น แล้วถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้จะถูกทำลายจากการต่อสู้ หรือจะถูกทำลายจากเอฟเฟกของการ์ดเราสามารถทำลายการ์ดใบนี้ที่สวมใส่อยู่กับมอนสเตอร์ตัวนั้นได้ครับหรือเราจะเลือกใช้งานอีกเอฟเฟกหนึ่งนั่นก็คือถอดการสวมใส่นั่นเองครับการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสภาพของการสวมใส่เนาะเราสามารถอัญเชิญมันลงมาใน monster zone แบบพิเศษได้เลยครับและมอนสเตอร์ตัวต่อมาตัวที่ 3 นะครับผม Z Celion Caterpillar ครับ Z Celion Caterpillar นะครับผมเป็นมอนสเตอร์ Union ธาตุแสงเผ่าเครื่องจักรเลเวล 4 พลังโจมตี 1,500 ป้องกัน 1,300 นะครับเอฟเฟกของไอตัวนี้ก็มี 2 อย่างใหญ่ๆนะเอฟเฟกที่ 1 เลยคือถ้าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษได้สำเร็จปุ๊บให้เราเลือกมอนสเตอร์เลเวล 4 1 ตัวที่เป็นธาตุแสงเผ่าเครื่องจักรและต้องเป็นตัวที่ถูกรีมูฟออกจากเกมอยู่นะเลือกการ์ดใบนั้นมาเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับการ์ดใบนี้ และใน turn นั้นเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์จาก Extra Deck ได้เฉพาะตัวที่เป็นธาตุแสงเท่านั้น และเอฟเฟกที่2นะครับผมก็เป็นเอฟเฟก Union นะ turn ละครั้งเลือกใช้งาน 1 ใน 2 เอฟเฟกนี้เอฟเฟกที่ 1 ก็คือว่าเลือกมอนสเตอร์ที่อยู่บน field 1ตัวเอาการ์ดใบนี้ไปสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ตัวนั้นครับและถ้าเกิดมอนสเตอร์ตัวนั้นจะถูกทำลายจากการต่อสู้จะถูกทำลายจากเอฟเฟกก็สามารถที่จะทำลายการ์ดใบนี้แทนได้เช่นกัน ส่วนเอฟเฟกที่ 2 ก็แหมคาดเดาไม่ยากเลยนะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้สวมใส่กับมอนสเตอร์อยู่เราก็สามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้ลงมาบน field แบบพิเศษได้เลย และการ์ดใบต่อมาถึงเวลารวมร่างกันแล้วครับ XYZ Hyper Dragon Cannon ครับ XYZ Hyper Dragon Cannon เป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นธาตุแสงเผ่าเครื่องจักรเลเวล 9 พลังโจมตี 3,000 ป้องกัน 2,800 ซึ่งถ้าทุกคนจำได้เนาะไอตัวที่ว่าเป็นเวอร์ชันก่อนหน้านี้เนี่ยที่เป็น XYZ Dragon Cannon ธรรมดาพลังโจมตี 2,800 เนาะแต่ว่าคราวนี้มันมีการอัปเกรดพลังขึ้นมาแล้วนะครับ โดยวัตถุดิบฟิวชั่นเป็น X Cross Cannon Y Dragon Earhead แล้วก็ Z Celion Caterpillar ครับผมซึ่งก็เป็นไอ3ตัวเมื่อกี้เลยนะครับไม่สามารถใช้ตัวของซีรีส์เก่าในการอัญเชิญฟิวชั่นได้ โดยวิธีการอัญเชิญฟิวชั่นนะครับผมเราสามารถที่จะเอามอนสเตอร์ที่เป็นวัตถุดิบของมันทั้ง 3 ตัวนี้นะครับจากบน field จากในสุสานรีมูฟออกจากเกมไป แล้วก็อัญเชิญการ์ดใบนี้ลงมาบน field ครับซึ่งอันนี้ก็คือเป็นวิธีการฟิวชั่นที่ถูกจำกัดไว้ด้วยวิธีการนี้นะครับไม่ต้องใช้การ์ดฟิวชั่นเนาะเอฟเฟกของ XYZ Hyper Dragon Cannon มี 2 เอฟเฟกนะเอฟเฟกที่ 1 ของมันเลยนะครับผม turn ละครั้งใน turn อีกฝ่ายนะเราสามารถทิ้งการ์ดบนมือ 1 ใบ แล้วทีนี้เลือกการ์ดที่อยู่บน field ของอีกฝ่าย 1 ใบ ทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งไปครับ และถ้าเป็นเอฟเฟกที่2นะครับผม remove การ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสานหรืออยู่บน field หลังจากนั้นโชว์ Monster Fusion Level 8 ธาตุแสงเผ่าเครื่องจักรที่อยู่ใน Extra Deck 1 ตัวให้อีกฝ่ายดูครับ พอโชว์ให้อีกฝ่ายหนึ่งดูแล้วนะครับผมเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ที่เป็นวัตถุดิบฟิวชั่นของมอนสเตอร์ที่เราโชว์ให้อีกฝ่ายหนึ่งดูนั้นนะครับ โดยมอนสเตอร์วัตถุดิบฟิวชั่นนั้นที่เราจะอัญเชิญได้จะต้องถูกรีมูฟออกจากเกมอยู่หรืออยู่ในสุสานเนาะเราก็สามารถอัญเชิญลงมาบน field ได้สูงสุด 3 ตัวเลยครับ ซึ่งถ้าเป็นเอฟเฟกที่ 2 ของมันดูแล้วจะเป็น combo เปิดเนาะที่สามารถใช้กับซีรีส์ใหม่ก็ได้เนาะในกรณีที่เราใส่ไอตัว XYZ Hyper Dragon Cannon 3 ตัว หรือถ้าเกิดว่าเรามีซีรีส์เก่าแฝงเข้ามาด้วยเอฟเฟกที่ 2 ผมว่าก็เอาไปใช้กับ XYZ Dragon Cannon ได้เหมือนกันครับ และการ์ดใบต่อมาเลยนะครับผมตอนแรกตกใจนึกว่าไอ้นี่เป็นมอนสเตอร์ด้วยเหรอนะครับนั่นก็คือ Union Controller ครับ Union Controller เป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นธาตุแสงเผ่าเครื่องจักรเลเวล 6 พลังโจมตี 2,200 ป้องกัน 1,900 ซึ่งหน้าตามันเหมือนการ์ดเวทมนต์ Enemy Controller ที่ไคบะเคยใช้ในอนิเมะให้เราเห็นนะแต่นี่ก็คือจะมาเป็นเวอร์ชัน Monster Fusion แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องมีการพูดถึงเรื่องวัตถุดิบในการฟิวชั่นครับ วัตถุดิบในการฟิวชั่นของมอนสเตอร์ตัวนี้ก็คือว่าเอามอนสเตอร์ธาตุแสงเผ่าเครื่องจักรฟิวชั่นกับ Y Dragon Earhead หรือ Z Sirion Caterpillar ครับผมอ่ะก็เอาง่ายๆว่าใช้มอนสเตอร์ 2 ตัวเป็นวัตถุดิบเนาะโดยวัตถุดิบหลักก็ต้องเป็น S 2ตัว YZ ก่อนหน้านี้นั่นแหละครับ โดยการ์ดใบนี้เนี่ยสามารถอัญเชิญฟิวชั่นได้ด้วยการ remove วัตถุดิบดังกล่าวที่อยู่บน field นะ remove ออกจากเกมไปแล้วก็อัญเชิญการ์ดใบนี้ลงมาได้ โดยไม่สามารถอัญเชิญด้วยวิธีการฟิวชั่นตามปกติได้ครับ โดยเอฟเฟกของเจ้า Union Controller นะครับผมอันที่ 1 เลยคือ ถ้าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาจาก Extra Deck ได้สำเร็จเมื่อไหร่ปุ๊บเราสามารถเลือกการ์ดเวทมนต์กับดัก 1 ใบ ที่มี text card เขียนว่า Union Monster เลือกจากใน deck นั้นเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ ส่วนเอฟเฟกที่ 2 คือ turn ละครั้งใช้งานได้ตอน Main Phase ของเรานะครับ คือเลือกมอนสเตอร์ธรรมดาหรือมอนสเตอร์ Union 1ตัวที่เป็นธาตุแสงเผ่าเครื่องจักรจากบนมือ อัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ครับ ตอนแรกนึกว่าเห็นมีความเป็น controller นึกว่าจะสามารถโยกมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งมาอยู่ฝั่งเราได้เนาะแต่ก็ไม่ได้มีเอฟเฟกที่เป็นภาพจำของอนิเมะอะไรขนาดนั้นครับแหมซึ่งมอนสเตอร์ 5 ตัวที่เป็นตัวใหม่ที่อยู่ในแพ็กการ์ดที่ผมได้เล่าให้ฟังไปก็จะมี 5 ตัวนี้นะครับ แต่อย่างที่บอกมีแถมการ์ดให้นะครับผมเป็นการ์ดสำหรับพวก XYZ Dragon Cannon นะครับใบแรกเลยคือ XYZ Combine ครับ XYZ Combine ก็เป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับโดยที่ว่าการ์ดใบนี้มี2เอฟเฟกครับเอฟเฟกที่ 1 เลยคือถ้ามอนสเตอร์ Union ธาตุแสงเผ่าเครื่องจักรของเราถูก remove ออกจากเกมไปเมื่อไหร่ ให้เราเลือก X Head Cannon Y Dragon Head และ Z Metal Caterpillar ตัวใดตัวหนึ่ง 1 ตัวนะ อัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ครับ ซึ่งตรงนี้ผมขอ remark ไว้นิดนึงได้ไหมผมเสียดายตรงไหนรู้ไหมไอ้มอนสเตอร์ที่เล่ามาเมื่อกี้ คือแบบเนี่ยมีเอฟเฟกประมาณเนี้ยมีการ์ดที่เป็นเอฟเฟกประมาณเนี้ยในพวกแบบซีรีส์เก่าๆเนาะใช้สำหรับพวก XYZ ซีรีส์เก่าๆอย่างเงี้ยไอ้พวกแบบ X Cross Cannon Y Dragon Ear Head อะไรพวกเนี้ยมันควรจะมีเอฟเฟกคลาสสิกอันหนึงนะครับที่ว่าถ้าอยู่บน field ปุ๊บให้นับว่าเป็น X Head Cannon อะไรแบบเนี้ยเนาะเออแต่ว่า ไม่มีเลยครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างการ์ด XYZ Combine ก็เอาไว้ใช้สำหรับเจ้าตัวเก่าโดยเฉพาะเลยครับตัวใหม่ที่เรามาเนี้ยก็จะไม่รับเอฟเฟกของการ์ดใบนี้นั่นเองครับและเอฟเฟกที่ 2 ของการ์ดใบนี้เลยนะครับคือเราสามารถเอามอนสเตอร์ฟิวชั่นที่อยู่บน field ของเรา 1 ตัวกลับเข้าไปใน Extra Deck หลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์ที่ถูก remove ออกจากเกมของเราไปนะครับผมจะเป็นตัวที่มีชื่อว่า X Head Cannon Y Dragon Head หรือ Z Metal Caterpillar เลือกได้ 1 หรือ 2 ตัวนะครับผมอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field โดยห้ามเป็นชื่อซ้ำกันด้วย และการ์ดต่อมาใบสุดท้ายนะครับผม XYZ Hyper Cannon ครับ XYZ Hyper Cannon เป็นการ์ดกับดักต่อเนื่อง โดยการ์ดกับดักต่อเนื่องใบนี้นะครับผมถ้าบน field ของเรามีมอนสเตอร์ที่ชื่อว่า XYZ Dragon Cannon หรือการ์ดที่มี XYZ Dragon Cannon เป็นวัตถุดิบในการฟิวชั่น มันจะเกิดเอฟเฟกต์2อย่างดังนี้ครับผม อันที่ 1 เลยคือใน turn ของเราให้เราเลือกมอนสเตอร์ Union ของเรา 1 ตัวที่ถูก remove ออกจากเกมอยู่นะครับ เอามอนสเตอร์ตัวนั้นไปวางไว้ใบใต้สุดของ deck หลังจากนั้นจั่วการ์ด1ใบ และเอฟเฟกต์หนึ่งจะทำงานใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับผมนั่นคือให้เราทิ้งการ์ดจากบนมือตามจำนวนที่ต้องการ หลังจากนั้นเลือกการ์ดบน field ของอีกฝ่ายตามจำนวนที่ทิ้งไป แล้วก็ทำลายการ์ดเหล่านั้นทิ้งไปครับผมแหมเป็นเอฟเฟกต์ในการทำลายล้างที่ดีๆนะครับเชื่อว่าถ้าการ์ดใบนี้หงายอยู่บน field แล้วก็เรามีพวกแบบ XYZ Dragon Cannon ใช่ไหมหรือกระทั่งมี A to C หรือมี V to C อย่างเงี้ยผมเชื่อว่าก็จะเป็นการ์ดที่กดดันอีกฝ่ายหนึ่งได้ดีมากๆเลยครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นข้อมูลของการ์ดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะครับดูจำนวนการ์ดไม่เยอะเนาะแต่ว่ามันก็มีเรื่องให้พูดเชื่อมโยงกับพวกซีรีส์เก่าๆได้ประมาณหนึ่งครับถ้าผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างยังเป็นการ์ดใหม่อยู่เนาะยังคิดว่าไม่มีใครเอาไปใส่ใน deck ครับแต่ฟังแล้วสนใจอะไรยังไงใครเคยเป็นผู้เชี่ยวชาญ การเล่นพวกแบบ V2C A2C หรือกระทั่งพวก XYZ นะครับผมมีคอมเมนต์อะไรเกี่ยวกับการ์ดในคลิปนี้สนใจเอาไปเล่นไหมก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ